ช่วงสกาวของเด็ด
สนับสนุนโดย วีวี Hot Body Slimming Gel มาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะช่วงสกาวของเด็ดนะคะ คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องเซลลูไลท์ไหมคะคืออยากจะใส่ขาสั้นใส่กระโปรงสั้นแต่ใส่ไม่ได้เซลลูไลท์ก็คือผิวเปลือกส้มนั่นเองค่ะก็คือการเกาะตัวของไขมันบริเวณใต้ผิวหนังของเรานะคะก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยนะคะเป็นขรุขระขรุขระแบบไม่เรียบนั่นเองนะคะคุณผู้ชมแต่ เรียกได้ว่าวันนี้ค่ะมีของเด็ดมีนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะน้องสาวของอ๋อมคนนี้ค่ะเขาบอกว่ามีวิธีการกำจัดผิวเปลือกส้มของเราค่ะโดยที่เราไม่ต้องไปทำคาร์บอกซี่โดยที่เราไม่ต้องไปฝังเข็มโดยที่เราไม่ต้องไปดูดไขมันค่ะนั่นก็คือการใช้แม็กซ์มาลาวาภูเขาไฟ งงใช่ไหมคะว่าแม็กซ์มาลาวาภูเขาไฟจะทำให้ผิวเปลือกส้มจะทำให้ไขมันบริเวณใต้ผิวของเราเนี่ยหายไปได้ยังไงอ่าวันนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปเจอน้องสาวสุดสวยของอ๋อมคนนี้เลยค่ะแม็กซ์มาเป็นสารเหลวที่อยู่ลึกลงไปใต้เปลือกโลกมีความหนืดมากกว่าปกติมีส่วนผสมของของแข็งของเหลวก๊าซพร้อมทั้งแร่ธาตุที่มีประโยชน์นับพันชนิดรวมอยู่ด้วยการเกิดแม็กซ์มานั้นในสภาวะปกติจะไม่มีความร้อนสูงพอที่จะสลายหินได้เว้นแต่บริเวณแกนโลกด้านนอกดังนั้นแม็กซ์มาจึงเกิดในสภาพพิเศษเท่านั้นมาแล้วค่ะสำหรับน้องสาวสุดสวยคนนี้นะคะนั่งอยู่ข้างๆผมเลยค่ะน้องมินนี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ๋อมค่ะ สวัสดีค่ะจ๋า
น้องมินนี่คือว่าตอนนี้เนี่ยนะเรียกว่าปัญหาเรื่องเซลลูไลท์ของคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนี่เจอมาเนี่ยใส่ขาสั้นไม่ได้ใส่กระโปรงก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เพียบเลยเป็นคลื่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 นแต่เมื่อกี้พี่อ๋อมเกริ่นไปว่า
อืม ใช่ อืม
แม็กซ์มามันคืออะไร
อ๋อ
อ๋อ
แม็กซ์มาเนี่ยจริงๆมันเป็นสารสกัดค่ะหนึ่งเดียวเจ้าเดียวในโลกนี้เลย
ค่ะ เฮ้ย
ที่สามารถสัมผัสผิวมนุษย์ปุ๊บ
ปึ๊บ
ดึงไขมันส่วนเกินจากร่างกายของมนุษย์ได้เลยทันทีตั้งแต่วินาทีแรก
อืม แล้วเขาเป็นแม็กซ์มาที่เขามาจากไหนอะ
แม็กซ์มาเนี่ยนะคะเขาเป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่งค่ะพี่อ๋อมซึ่งมันมาจากใต้ภูเขาไฟล่าสุดในล็อตล่าสุดที่เรานำเข้ามาเนี่ยอยู่ในผลิตภัณฑ์บีวีเนี่ยเขาจะเขาจะอยู่ในประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ อ๋อ อื
ซึ่งประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีสารสกัดแม็กซ์มาซึ่งเจ้าแม็กซ์มามันจะเป็นแร่ธาตุคือภูเขาไฟเนี่ยมันจะมีแร่ธาตุเป็นหมื่นๆชนิดเลย
ม ที่เวลาเขาผุดออกมาแผลดๆอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แล้วแม็กซ์มามันก็ออกมาด้วยพอมันออกมาด้วยเสร็จปุ๊บพอระหว่างที่มันไหลออกมาปุ๊บเราต้องรอให้มันแข็งกลายเป็นหินลาวาก่อนแล้วเอาหินลาวาเนี่ยมาสกัดได้แม็กซ์มาค่ะ
อ๋อ อ๋อ คือนักวิทยาศาสตร์เขาคิดค้นมาแล้วว่าตัวแม็กซ์มาเนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่มาทำปฏิกิริยากับไขมันได้
ใช่
ไขมันคนด้วยไขมันมนุษย์เนี่ยเหรอ
ไขไขมันมนุษย์เลยโดยเฉพาะเลยค่ะพี่อ๋อม
เฮ้ย Amazing อ่ะ
ใช่การทำงานของเขาเลยนะคะก็คือแม็กซ์มาเนี่ยเมื่อมันมันมันเอ่อเขาเรียกว่าสกัดออกมาเป็นสารสกัดปุ๊บเนี่ยแล้วแต่ว่าผลิตภัณฑ์ไหนที่จะเอาไปอยู่ในรูปแบบของสบู่อยู่ในรูปแบบของโคลนพอกผิวอยู่ในรูปแบบของครีมบำรุงผิวอยู่ในรูปแบบของเจลบำรุงผิวหรืออยู่ในรูปแบบอะไรก็แล้วแต่
อืม อืม ค่ะ อืม อ๋อ อ๋อ
แต่อะไรก็ตามที่มีแม็กซ์มาอยู่ในนั้นเนี่ยสามารถดีท็อกซ์ของเสียออกจากร่างกายของเราได้ทางผิวหนัง
ปึ๊บ อ๋อ
สามารถกระชากไขมันมนุษย์ได้ทางผิวหนัง สามารถที่จะลดไขมันทุกส่วนในร่างกายได้ของมนุษย์ได้หมดออกมาทางผิวหนังได้หมดเลย
ทางผิวหนัง โอ้โฮ
ไม่ต้องกินค่ะ
แล้วของน้องน้องมินนี่เนี่ยมีตัวช่วยอะไรอะ
อืม ค่ะ ตัวช่วยที่มิ้นบอกก็คือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยมิ้นเป็นคนที่เคยอ้วนกรรมพันธุ์มาก่อนแล้วเคยโยโย่ยาลดความอ้วน
ทานมาแล้วด้วยเหรอ
ทานแล้วเรียบร้อยทานทุกอย่างคุณผู้ชมแล้วก็ทำทุกอย่างให้ตัวเองอยากผอมเพราะว่ากรรมพันธุ์เราอ้วนเราไม่อยากจะเราไม่อยากจะอ้วนเหมือนที่บ้านพอเราลองมาทุกวิถีทางปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกท้อใจ
โอ้โฮ อืม อืม อืม
แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าตัวช่วยที่มิ้นบอกเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเรามากมันเป็นแค่บอดี้โลชั่น
ฮะ แล้วโลชันมันทำไมถึง แค่โลชันถึงช่วยได้
ต้องบอกว่าโลชั่นตัวนี้ค่ะพี่อ๋อมนะคะอันนี้
วีวีตัวนี้นะ
สาธิตให้ดูนะคะจะบอกคุณผู้ชมว่าวีวีตัวนี้เนี่ยมันเป็นบอดี้โลชั่นที่พี่อ๋อมถามมิ้นตอนแรกว่าเฮ้ยแม็กซ์มามันมาเกี่ยวอะไรมันอยู่ในนี้ค่ะพี่อ๋อมมันอยู่ในนี้แล้วแล้วแม็กซ์มาเนี่ยนะคะมันไม่ถูกกับไขมันมนุษย์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
เออ ค่ะ อยู่ในนี้ อ๋อ อืม
เมื่อเวลามันสัมผัสผิวมนุษย์มันสามารถกระชากไขมันได้ตั้งแต่วินาทีแรกที่สัมผัสผิวมนุษย์เลยแต่มันจะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อโดนอุณหภูมิความร้อนหรือความอุ่นของร่างกายมนุษย์เพราะฉะนั้นวิธีการใช้นะคะคุณผู้ชมใช้แค่นี้
ค่ะ เฮ้ย อืม อืม เฮ้ย มันน้อยเกินไปเปล่า อัน อันนี้ใช้ได้แค่ แค่ฝ่ามือหรือเปล่า
ใช้ได้สองแขนพี่อ๋อมจริงจะบอกคุณผู้ชมนะว่ากดมาแค่นี้เองค่ะคุณทาวนไปที่ฝ่ามือแบบนี้
เฮ้ย ค่ะ
ให้ร่างกายเราอุณหภูมิสามสิบเจ็ดองศา
วอร์มก่อน
วอร์มเขาให้เขาเกิดความอุ่นเพราะว่าอะไรเขาเป็นแม็กซ์มาเขาเป็นลาวาภูเขาไฟเขาเป็นแร่ธาตุที่สามารถทนอุณหภูมิความร้อนได้เป็นหมื่นๆองศาฟาเรนไฮต์
เออ เออ อื ม ก็เขาเป็นภูเขาไฟอยู่แล้วอะเออ
ใช่แต่เขาจะต้องวอร์มให้เขาอุ่นพอเขาอุ่นเสร็จปุ๊บเราอ้วนจุดไหนเราทาจุดนั้น
อ๋อ ได้เลยเหรอ?
ได้เลยค่ะตรงไหนเซลลูไลท์นิดนึง
โอ้โฮสุดยอดเลยอะ
วนเขานิดนึง บอดี้โลชั่นหนึ่งอาทิตย์มันจะเห็นผลเหรอทั้งทั้งที่ตัวมินเองยาลดความอ้วนก็เคยศัลยกรรมทุกอย่างทำมาแล้ว
ทำทุกอย่างมาแล้วเออ
แต่ไอตัวนี้มันจะเห็นผลเหรอเราก็เลยไม่รอผลมัน
เออ ไม่รออืม
แต่คนที่มาบอกมินว่าหนึ่งอาทิตย์เห็นผลคือใครปะคนที่อยู่ข้างตัวเราอย่างเช่นมินทำงานกับพี่อ๋อม
อ๋อ ค่ะ
ทำงานเจอกันอาทิตย์ละครั้งหรือ
ใช่
สามสี่ วันเจอกันทีนึงพี่อ๋อมจะทักมินละสามวันแรกพี่อ๋อมจะทักละ
ค่ะ ก็ วันก่อนจำได้ไหมที่พี่อ๋อมบอกว่า
ใช่
เฮ้ย น้องมินนี่ไปทำอะไรมา
เออ อ่ะ
มินนี่บอกว่ายังไม่บอก อ้าวจะมาบอกที่นี่ใช่ไหมเนี่ยอ๋อ
อ่ะ ใช่ใช่จะไม่บอกจะไม่บอกใครจนกว่าจนกว่าเรารู้สึกว่าเราเชื่อมั่นจนคุณผู้ชมเชื่อป่ะ
เออ อืม
มินใช้วีวีทาเป็นบอดี้โลชั่นเช้าเย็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 นปุ๊บวันที่สองที่สามจะมีคนทักเลยว่ามินทำไมผิวสวยไปฉีดผิวมาหรือเปล่าตัวนี้นะคุณผู้ชมนอกจากแม็กซ์มาทาปุ๊บดึงไขมัน
เออ อืม
แล้วผลักเอาทางผิวหนังในรูปแบบของเหงื่อ
อืม
มันจะมีสารสกัดตัวที่สองคือแคปซิคัมแคปซิคัม
อะไรคือ แคปซิคัม
แคปซิคัมคือสารสกัดจากน้ำมันจากพริกซึ่งเราสกัดเอาความแสบร้อนทิ้งไปละที่ทำให้ผิวมันสวยผิวมันดีผิวมันใสเนี่ยมันมีกวาวเครือขาวมีกลีเซอรีนนะคะแล้วก็มีตัวตัวของเอ่อสารสกัดเป็นโสม
อืม อ๋อ อ๋อ อืม ขายที่ไหนล่ะ จะไปซื้อบ้างอะ
สามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวค่ะก็คือ ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 เท่านั้นค่ะพี่อ๋อม
เท่านั้นเลยเหรอเอาขออีกที
เท่านั้นค่ะ
ขออีกที
ที่ ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 เท่านั้นนะคะในประเทศไทยเรามีตัวแทนจำหน่ายที่เดียว
ค่ะ อืม ที่เดียวเท่านั้น
ที่เดียวเท่านั้น และคุณจะได้ของแท้ของจริงที่กล้าการันตีว่าถ้าคุณใช้บอดี้โลชั่นขวดเนี้ยนะคะ
ค่ะ อืม
และหนึ่งอาทิตย์ถ้าไม่เห็นผลเขายินดีคืนเงินทุกบาททุกสตางค์เลยนะพี่อ๋อม
เฮ้ย เขา
เขากล้าพิสูจน์เลย
การันตีขนาดนั้นเลยเหรอคะ
การันตีค่ะ และถ้าใครที่แพ้ตุ่มขึ้นเม็ดขึ้นจากการใช้วีวี
ปึ๊บ
ยินดีรักษาค่าพยาบาลให้ฟรีทุกกรณี
โอ้
และถ้าใครที่อยากจะลดเร็วกว่าตัวมิ้นเองที่ทาเป็นบอดี้โลชั่นเช้าเย็นเช้าเย็นหนึ่งอาทิตย์
อืม อ่า ค่ะ
คุณสามารถเอาไปอบตัว นวดตัว ซาวน่า wrap ตัวเข้าห้อง steam หรือว่าทำยังไงก็ได้นะคะให้ตัวเราเนี่ยมันเกิดความร้อน
อืม ขวดนี้ถ้าเกิดว่าสมมติพี่หยมซื้อแล้วคุณผู้ชมอยากจะซื้อเนี่ยแพงไหม
ค่ะ เอางี้ดีกว่า
เออ
สามพัน บาท ไม่ลดได้ไหมแต่แถมให้
เฮ้ย แถมอะไรอ่ะ
เอาไหมพี่อ๋อมเอาไหมเอาไหมพี่อ๋อม
แถมอะไรอ่ะเอ้ย แถมอะไรอ่ะ
ไม่ลดนะแต่แถมให้
อ่า แต่คือ สามพัน นะอะแถมอะไรบอกมาก่อน
อ่ะ แถมขวดนี้ อ่ะ
เฮ้ย ขนาดเท่ากันนี่
ขนาดเท่ากัน ไซส์เท่ากัน เอาไหม เท่านี้เนาะ แถมให้
ขอ
หนึ่งแถมหนึ่งอ่ะ
มีพิเศษอีกไหม
จริงๆแหละหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยเอางี้ไหมคะหนึ่งแถมหนึ่ง
อ่ะ เอาไง
อืม
อืม
เราให้แหละ แต่ถ้าพี่อ๋อมอยากได้
แต่
เอาเป็นหนึ่งแถมสองเหรอ
เออ ได้ไหมล่ะ
เอางี้
อ่ะ
ได้ พี่อ๋อมขอมินให้
เอาเป็นแบบให้น้องมิ้นแบบสบายใจแล้วคุณผู้ชมแบบ happy ด้วย อ่ะเออ
พี่อ๋อมอยากได้กี่สาย น้องตามใจพี่อ๋อมเลยให้จำนวนจำกัด
อยากได้ ให้จำนวนจำกัดใช่ไหม
ใช่ให้พี่อ๋อมราคา สามขวด สามพัน ก็ได้ แต่พี่อ๋อมขอมาเลยอยากได้กี่สาย น้องให้ตามจำนวน
เฮ้ยสามขวดสามพันเองเหรอ
อ่า ให้ค่ะ
งั้นเอาเป็นสัก
เอากี่สายดี
สี่สิบไหม
โอเค ให้ สี่สิบสาย
เฮ้ย
ใจดีเอาเงี้ย
ปกติขวดเดียวนะ อันนี้นะสามพันนะ
ขวดเดียวสามพันใช่ แต่วันนี้
อันนี้ได้สามขวดเลยนะ
สามขวด เก้าพัน คุณไม่ต้องจ่าย เก้าพันถ้าโทรมาที่
อืม
ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 ตอนนี้ สี่สิบ สายแรกที่พี่อ๋อมขอไว้ เราให้ สามขวด สามพัน ไม่ต้องจ่าย เก้าพัน
สี่สิบ สายแรกเลยนะคะ คุณผู้ชมรีบโทรมาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องมินนี่มากนะ
ได้เลยค่ะ พี่อ๋อมได้เลยค่ะ
เราเจอกันอีกนะ
ได้เลยค่ะ
เออ
อันนี้เป็นโปรตามใจพี่อ๋อมจริงๆ ให้แค่ สี่สิบ สายนะคะ
รักรักเลยในจุดนี้เออขอบคุณนะคะ
หลักเลยใช่ไหมขอบคุณพี่อ๋อมค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมรีบโทรแล้วกันเนาะ
และสำหรับช่วงสกาวของเด็ดวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ เอส บี Design Square สาขา Central World นั่นเองค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวไปเจอกันในช่วงหน้าต่อเลยค่ะ